และดวงอาทิตย์ ก็มักจะนึกถึงวันพักผ่อนในแถบแคริบเบียน แต่คุณเคยคิดถึงแผงโซลาร์เซลล์บ้างหรือไม่ ส่วนผสมหลักที่ทำให้มันใช้งานได้คือซิลิคอนหรือทราย ซึ่งได้มาจากหินที่พบในเหมืองแร่แบบนี้ พวกมันจะถูกขุดจากเหมืองไปเข้าเตาเผา ขั้นตอนแรกคือการสกัดซิลิคอนออกจากหิน ซึ่งจะทำในเตาหลอมขนาดใหญ่เตานี้ อุณหภูมิในเตาจะสูงกว่า สองพัน องศา เตาร้อนจนหินละลายซึ่งอันตรายมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ขนตาไหม้ คนงานต้องใช้พายไม้ที่ยาวมากๆ เราใช้ซิลิคอนทำทุกอย่างตั้งแต่กระจกหน้าต่างไปจนถึง processor ในคอมพิวเตอร์ และถ้าไม่มีมันแผงโซล่าก็ทำงานไม่ได้ พวกเขาใช้ถังขนาดใหญ่เพื่อขนย้ายซิลิคอนไปทั่วโรงงาน ไม่มีอะไรจะทนความร้อนที่ร้อนสุดๆนี้ได้ ตอนนี้มันอยู่ในรูปซิลิคอนเหลว แต่แน่นอนว่าต้องเติมสารเคมีบางอย่างลงไปก่อน เริ่มแรกมันต้องถูกทำให้ตกผลึกในเครื่องทำความเย็นเครื่องนี้ ซิลิคอนร้อนมาก มันอาจทำให้ตัวเครื่องละลายเมื่อไหลผ่าน แต่นักวิทยาศาสตร์ก็มีทางแก้ น้ำเย็นจะถูกปั๊มเข้าเครื่องตลอดเวลาโดยทำหน้าที่เหมือนน้ำในเครื่องปรับอากาศ ผลึกซิลิคอนที่ร้อนมากจะไหลออกมาจากเครื่อง แต่มันจะช่วยให้เราเก็บพลังงานจากดวงอาทิตย์ได้ยังไง แผงโซล่าจะประกอบขึ้นจากแผ่นซิลิคอนบางๆสองชั้น ซิลิคอนทั้งสองชั้นจะเกิดจากกระบวนการทางเคมีที่ต่างชนิดและต่างเวลากัน ได้เวลาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว สารเคมีตัวแรกถูกใส่ลงไป มันจะช่วยให้ซิลิคอนนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น เพื่อให้สารผสมกันได้พอดี ถังจะถูกปิดสนิทอยู่ในเตาหลอมขนาดใหญ่และทิ้งไว้นานสองวัน นี่ก็เหมือนกับการทำสตูหม้อใหญ่ที่พ่อครัวต้องคอยเฝ้าดูสตูเด็ดของตนเองอย่างใกล้ชิด เมื่อเสียงกริ่งดังขึ้นก็แปลว่าอาหารเสร็จแล้ว เตาหลอมจะถูกเปิดและเกิดเป็นก้อนซิลิคอน ซิลิคอนก้อนนี้ใหญ่เกินกว่าจะวางบนหลังคาที่เรามักใช้เป็นที่วางแผงโซล่า หลังคาธรรมดาธรรมดาไม่สามารถรับน้ำหนักได้ไหว เราจึงต้องนำไปตัดให้เล็กลง การตัดผลึกแข็งๆไม่เหมือนกับการตัดเนย มันเป็นงานที่อันตรายมาก ดังนั้นจึงต้องยกที่กั้นขึ้นบังเพื่อความปลอดภัยของคนงาน ใบมีดติดผงเพชรจะเลื่อยก้อนซิลิคอนและตัดให้เป็นแท่งให้มีความกว้างที่เหมาะสมสำหรับขั้นตอนต่อไป ตอนนี้เราก็ได้ซิลิคอนที่กว้างพอดีแล้ว แต่มันยังหนาเกินกว่าจะแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ เราจึงต้องใช้เครื่องจักรตัวนี้ตัดอีกครั้ง ลวดหลายร้อยเส้นจะตัดผ่านแท่งซิลิคอนไปอย่างช้าๆ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือแผ่นผลึกซิลิคอนที่บางพอๆกับเวเฟอร์ และมีขนาดพอดีกับแผงโซล่า แผ่นซิลิคอนจะต้องถูกแยกไปทำความสะอาด แต่ไม่มีเครื่องจักรเครื่องใดทำงานที่บอบบางเช่นนี้ได้โดยไม่ทำให้มันแตกเราจึงต้องใช้แรงงานคนเพราะแผ่นซิลิคอนที่กว้างเกือบคืบนี้แตกง่ายอย่างเหลือเชื่อ เมื่อมีคนร่วมในกระบวนการผลิตก็ต้องมีการปนเปื้อน เพราะคนปล่อยอนุภาคฝุ่นออกมาหลายล้านอนุภาคแผ่นซิลิคอนที่เพิ่งตัดจึงต้องถูกนำไปล้างก่อนที่จะนำไปผ่านสารเคมีตัวที่สอง เมื่อใส่สารเคมีตัวที่สองแล้วแผ่นซิลิคอนจะถูกนำกลับเข้าเตาหลอมอีกครั้งเพื่อให้เกิดชั้นที่แยกกันสองชั้น นี่ไม่ใช่เครื่องพรางตัวชนิดใหม่ แต่เป็นชิ้นซิลิคอนตั้งต้นที่จะประกอบขึ้นเป็นแผงโซล่าขนาดใหญ่ แผ่นซิลิคอนจะมีสองสีแต่นี่ไม่ใช่งานแฟชั่นสีน้ำเงินถูกเติมลงไปเพื่อให้ดูดความร้อนได้ดีกว่าและผลิตพลังงานได้มากกว่า นอกจากนี้ยังมีการเคลือบสารกันสะท้อนแล้วอบให้ติดกับแผ่นซิลิคอน แสงที่สะท้อนจะทำให้สูญเสียพลังงาน ตอนนี้แผ่นซิลิคอนก็สะอาดแล้วผ่านกระบวนการแต่งเติมสีตามฤดูกาลและก็พร้อมที่จะผลิตไฟฟ้าได้แล้วแต่เราจะนำไฟฟ้าไปใช้ได้อย่างไร เครื่องคอมพิวเตอร์ไฮเทคจะจัดเรียงแผ่นซิลิคอนจากนั้นเครื่องจักรตัวต่อไปจะทาของเหนียวๆสีเทาเคลือบลงไป มันดูเหมือนคัสตาร์ดที่เสียแล้วแต่ที่จริงแล้วมันคือโลหะกึ่งเหลวซึ่งช่วยเหนี่ยวนำพลังงานจากแผ่นซิลิคอนไปยังสายไฟและผ่านไปที่ปลั๊กที่เราใช้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอนนี้ก็ประกอบแผงโซล่าขนาดจริงได้แล้วแผ่นซิลิคอนแต่ละแผ่นจะทำหน้าที่เหมือนถ่านที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เองแต่เพื่อให้นำไฟฟ้ามาใช้ได้แผ่นซิลิคอนจึงต้องถูกเชื่อมต่อกันเป็นแถวด้วยสายเชื่อมโลหะ เครื่องจะยกแถวซิลิคอนอย่างประณีตและประกอบเข้าด้วยกันเหมือนกับการทำแซนด์วิชมันฝรั่งขนาดใหญ่เพียงแต่แผ่นมันฝรั่งนั้นทำจากซิลิคอน กระจกแผ่นใหญ่จะถูกวางเป็นฐานตามด้วยชั้นกระดาษกาวแล้วก็แผ่นซิลิคอน แล้วก็แผ่นกระดาษกาวที่ยึดให้เข้าที่ ชั้นสุดท้ายคือกรอบที่จะยึดทั้งหมดเข้าด้วยกัน แม้ว่าอากาศในอังกฤษจะไม่ค่อยสดใสแต่แผงโซล่าก็ทำงานในสภาพอากาศที่อึมครึมได้เราก็แค่ทำความสะอาดติดตั้งแล้วก็เสียบปลั๊ก เมื่อแสงแดดที่เจิดจ้าในฤดูร้อนมาถึงแผงโซล่าจะช่วยให้เราปล่อยก๊าซพิษอย่างคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง
และถึงแม้ว่าพลังงานที่ได้รับมาจากแผงโซล่าเซลล์นะครับจะเป็นพลังงานที่สะอาดและไม่ก่อให้เกิดมลพิษก็ตามครับ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะทำอย่างไรให้เราใช้พลังงานที่ได้มาอย่างคุ้มค่าและประหยัดที่สุดต่างหากนะครับ